สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ก็เหมาะแก่การส่อง <laughs> ถึงเวลาเช้าคลิปส่องกันแล้วนะคะ มาดูกันว่าเขาในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง ส่องเขาคนเดียวดีกว่าไหมหรือว่าส่องเขากับสถานการณ์ของเขาอ่ะส่องแล้วถ้าเขาโสดก็คือโสดนะ แต่ถ้าส่องแล้วเขาไม่โสดก็คือเราก็จะไปดูกันว่าคนที่เขาไปเลือกหรือว่าคนที่เขาทำให้เขาไม่โสดเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะอ่ะเริ่มกันเลย เพราะว่าช่วงนี้หลังๆรู้สึกว่าคนที่เราไปส่องนี่เริ่มจะโสด <laughs> หรือเขาโสดจริงๆเขาไปเลิกกันแล้วหรือเปล่านะเออใดๆก็แล้วแต่ก็ชีวิตเขานะคะ แต่ว่าเราก็แค่อยากรู้นะว่าเขาเป็นยังไงนะด้วยความปรารถนาดีนะคะ อืม อืม มาขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณก่อนนะคะ เจ้าของคลิปนะคะ เห็นคุณไหมพลังงานใช่หรือเปล่า ถ้าพลังงานใช่นะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่คุณมาถามถึงก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่อยากดูนั่งฟังเพลินๆก็ได้นะคะ เป็นนิยายนะเออไม่ต้องเอาเก็บไปคิดมากคิดเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นการอ่านแบบ general reading เนาะแต่ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ มีคำถามส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามานะคะ ดูเป็นคำถามที่คุณอยากถามนะคะ เป็นดวงของคุณนะ เริ่มกันเลย ขออนุญาตเปิดพลังงานคุณก่อนคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ พลังงานจะตรงกับคุณไหม ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณค่ะ ว้าว Queen of Swords นะคะ พลังงานของชาวธาตุลมนะ ตัวคุณอะอืม โอเค พลังงานคุณเนี่ยนะ มีความทุกข์นะคะ มีความทุกข์แบกรับความทุกข์ แต่ก็มองเห็นสัจธรรมแหละนะ คุณไม่ได้โฟกัสมากมายเท่าไหร่ แม้ว่าคุณจะมีความทุกข์นะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยเหมือนมันกำลังจะจบนะ หรือคุณวางแผนที่จะจบความทุกข์นี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับคนราศีพิจิกนะคะ อืม ซึ่งเป็นคนเก่าที่จบพยายามจบกันมาเนิ่นนานหลายครั้งนะ เพื่อที่จะจบแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่หรือหาสิ่งดีๆใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะอันนี้อาจจะเป็นพลังงานของคุณ คุณเป็นใครได้บ้าง คุณเป็นธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุดินได้นะคะ คุณอยากแต่งงานแล้วล่ะ อยากจะ commitment กับใครสักคนหนึ่งอยากจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังนะ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นที่จะต้องแต่งงานก็ได้ แต่ขอให้แบบอยู่กับคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้แบบเออข้อแม้เยอะแยะนะอืมเห็นไหมง่ายๆนะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แต่ทำไมคนที่เข้ามาดีลกับคุณนี่มันดูยากจังเนาะอืมคุณต้องการแค่หนึ่งเดียว ต้องการคนคนเดียว ต้องการคนของคุณนะคะ อยากได้โอกาสนี้หรือว่ารอเก็บใจไว้ให้ใครสักคนที่พร้อมจะ commitment กับคุณก็ได้อะมองว่าคุณน่ะน่าจะทิ้งอะไรเก่าๆแหละ หันหลังแล้วนะ แต่ว่าความเจ็บปวดมันยังหลงเหลืออยู่นะคะ อาจจะมีบ้างนะ หรือว่าลึกๆในใจก็ยังมีความรู้สึกนั้นนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าคนที่คุณมาถามถึงเนี่ย ตัวเขาเป็นยังไงได้บ้าง โสดไหมหรือมีใครหรืออยู่ในความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธนูก็ได้ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่สอนคนอื่นได้นะคะ หรือว่า balance ตัวเองเก่ง หรือณตอนนี้ตัวเขากำลังที่จะอ่า ตอนเนี้ยตัวเขาเหมือนกับเยียวยาเนาะ สร้างสมดุลให้ตัวเอง พยายาม balance ในหลายๆสิ่งในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ความเป็นจริงนะคะ อืม อะไรที่เหลาะแหละเนี่ยเขาเหมือนจะตัดออกแล้ว เริ่มจริงจังกับชีวิตนะคะ เริ่มหา option ตัวคนคนนี้เหมือนเหมือนโสดนะ แต่ไม่รู้โสดจริงหรือเปล่านะคะนะถ้าณตอนนี้นะ ที่เห็นคือเหมือนมีคนเข้าหาเขาเยอะ มีคนเข้ามาจีบเข้ามาลายล้อมให้ได้เลือกนะคะ แต่ตัวเขาล่ะ อ๋อ ตัวเขาเลือกใครไปแล้วค่ะ อาจจะมีคนของเขานั่นแหละนะคะ มีคนรักของเขาอยู่แล้ว หรือว่าเขาเลือกใครไว้ในใจอยู่แล้วหรือเปล่า เป็นคนที่แตกต่างจากเขามากๆนะคะ เป็น The Lover คนคนนี้เป็นมิถุนได้นะ มีทางรักทางเลือกเยอะนะคะ ธาตุน้ำได้ ธนูได้นะคะ หรือเป็นไพ่ The World แต่ว่าคือเหมือนเขาอะถามว่าพลังงานของเขาเป็นยังไง เหมือนเขามีคนที่เขาเลือกไว้ละ เลือกไว้ในใจแล้ว แต่ว่าความสัมพันธ์กับคนคนนี้เนี่ย ไม่ได้ชัดเจน คนที่เขาเลือกอะนะ คนที่เขาเลือกในใจอะนะ ไม่ชัดเจน อยู่ห่างไกลกัน มีความแตกต่างกัน ต่างชาติต่างศาสนาต่างวัยอย่างนี้ก็ได้นะคะ เออ มีคนคอมเมนต์มาว่าให้กระต่ายอ่านไพ่ความรักต่างวัย เดี๋ยววันหยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหาเวลามาอ่านให้นะ แต่นี้เราคีปแบบว่าอ่านที่เราเคยอ่านไปก่อน เออ แต่ได้หัวข้อแล้วแหละนะ อ่า คนเนี้ย วนกลับมา คนนี้ที่เขาเลือกเนี่ย เหมือนเขาไม่ได้เปิดใจ หรือว่าไม่ได้พูดตรงไปตรงมากับคนคนนี้สักเท่าไหร่นะ นะคะ คนที่เขาเลือกในใจแล้วอะนะ คิดว่าเขาเลือกแล้ว แต่คราวนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้มาส่องเขานะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์นะ คุณดูแบบ คุณดูเป็นอิสระ แล้วก็มีความสุข ถ้าเขาส่องคุณแล้วเขาเห็นคุณก็คือเขามองว่าคุณก็ใช้ชีวิตได้ดีอะ แต่งตัวดีสวยดูแลตัวเองได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่อิสระ ไม่ผูกมัดผูกติดทั้งที่จริงๆคุณเป็นคนที่อยากจะผูกมัดนะ เออ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ แต่คุณก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ เขามองนะ เขามองว่าคุณเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ แต่ว่าคุณปฏิเสธเขาไหม หรือเขากังวลว่าคุณจะปฏิเสธเขา ถ้าเกิดว่าเขาเลือกคุณหรือว่าเขา เขาเข้าหาคุณอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาหยิบยื่นถ้วยให้คุณอ่ะ คุณจะรับรักเขาไหม เขาอาจจะอยาก play safe นะ คือแบบ ถ้าเกิดว่ากับคุณอ่ะ เขาอยากจะค่อยๆดูไปก่อน เพราะเขาไม่แน่ใจว่าหนึ่งคุณโสดไหม สองคุณมีคนอื่นหรือเปล่า คุณเจ้าชู้หรือเปล่า หรือคุณจะยังรับรักเขาอยู่ไหม คุณจะยังรักเขาเหมือนเดิมหรือเปล่า เขาเลยอาจจะอยากมาเป็นเพื่อนก่อนนะคะ หรือว่าเขาติดคำขอโทษกับคุณอยู่ อืม หรือคุณติดคำขอโทษกับเขาอยู่หรือเปล่านะคะอ่ะแต่คราวนี้เรามาดูกันว่าเขามีความสัมพันธ์อื่นหรือยัง หรือว่าเขามีแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้เป็นยังไง ขอดูความสัมพันธ์ของเขาที่มีอยู่นะตอนนี้หน่อยค่ะ อ่ะ ถ้าคนนี้นะคะ มีความสัมพันธ์อยู่ ความสัมพันธ์จะอยู่ในลักษณะของการประคับประคอง ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ toxic มีคนมากมายเข้ามาในความสัมพันธ์ ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียว เขาอาจจะมีคนของเขา แล้วคนของเขาก็ดึงญาติพี่น้องดึงเพื่อนดึงคนอื่นๆเข้ามานะคะ ต่อรอง ต่อเถียง ต่อล้อ อืม ต่อล้อ ต่อ เขาเรียกอะไรนะ เถียงกันอะทะเลาะกันอะเออ เป็นฝักฝ่าย เพื่อหาความจริง เพื่อค้นหาอะไรบางอย่าง หรือเขาอาจจะรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวคุณแล้วก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะ คนคนนี้อาจจะเผยความรู้สึกหรือเผยอะไรบางอย่างให้กับคนที่เขาเลือกหรือคนที่เขาอยู่ด้วยได้รับรู้ว่าเขามีคนอื่นนะ หรือเขามีพิรุธก็ได้ เขาอาจจะคิดถึงคุณหรือว่าเขาอาจจะนึกถึงใครคนที่เขาเลือกในใจนั่นแหละ อืม เพราะว่ามันมีความลักษณะแบบ มันเป็นอะไรที่เป็นความลับเนาะ ความลับมันไม่มีอยู่ในโลกไง เพราะฉะนั้นเนี่ย คิดว่าคนที่เขาอยู่ด้วยหรือว่าคนที่เขาไปเลือกเนี่ย ก็ต้องมีความรู้สึกอยู่แล้วแหละ มีเซนส์มีลางสังหรณ์มีสัมผัสแหละว่าคนคนนั้นคือใคร แต่ตัวเขาเองก็พยายามอย่างหนักเนาะที่จะไม่แบบเปิดเผยนะคะ ว่าคุณคือใคร ด้วยอาจจะเป็นหนึ่ง คุณไม่ได้สนใจ คุณไม่ได้ไปลงไปเล่นในเกมนี้ด้วย แล้วก็คือคุณก็อยู่ของคุณน่ะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องปกป้องคุณ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้มาละลานคุณ ตัวคุณก็อาจจะเกลียดเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบปิดเรื่องนี้ เรื่อง เรื่องระหว่างคุณกับเขา หรือความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะ คือเขาปิดนะคะ แล้วก็แอบทำ แอบส่องคุณ แอบดูคุณ แอบติดตามคุณ แล้วคนของเขาอาจจะรู้ ก็เลยทำให้เกิดการทะเลาะกันนะคะ แล้วก็เอาคนอื่นเข้ามาช่วยดูช่วยส่องด้วยนะ ไม่ใช่แค่แบบเขาส่องคนเดียว ให้พาเพื่อนมาดูด้วย พาเพื่อนมามองมาดูหน้าคุณ ไปตามหา เฟซบุ๊ก คุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อาจจะสืบเรื่องของคุณอยู่ แล้วก็พยายามที่จะใช้กฎนะคะ กฎหมู่กฎหมายกฎอะไรของเขานั่นแหละนะ หาความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรคุณอยู่เฉยๆ คุณก็นิ่งไปเลยนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปสนใจเนาะ เพราะดูแล้วคุณก็โฟกัสที่ตัวคุณเอง โฟกัสในอนาคต โฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการ โฟกัสในความสัมพันธ์ที่คุณอยากได้ อืม คุณอาจจะไม่ได้สนใจคนคนนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่าคุณอาจจะรู้ก็ได้ว่า เออ เขาแบบมาส่องมา คนของเขามาส่องมาแบบหาเรื่อง พยายามจะมาหาเรื่องคุณอย่างนี้หรือเปล่านะคะ อืม ถามว่าความสัมพันธ์ของเขาในตอนนี้เป็นยังไงเหรอ ต่างคนก็ต่างอยู่เนาะ ต่างคนก็เหมือนเขาประคับประคองแหละ ไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์หรือว่าไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งไปลุกลานใครอะไรอย่างเงี้ย อืม อยากให้ความยุติธรรมกับทุกคนนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะทำร้ายใคร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เขาเองก็รักตัวเองอะ่ะ อืม เป็นคนที่รักตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ให้ใครมาสาวเรื่องราวหรือว่า มาทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนผิดอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคนของเขาในตอนนี้คะ ที่เขามีความสัมพันธ์กันอยู่เนาะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์นะ อืม Six of Wands นะคะ เขาเคยสนใจคนคนนี้มากๆ แล้วก็อยากจะพาความสัมพันธ์นี้ไป ไปด้วยกันน่ะ แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้หรือว่ามีช่วงหนึ่งที่เขาได้เริ่มหรือว่าได้รู้สึกหรือคิดถึงคุณมากขึ้น หรือว่าคนคนนี้ได้แสดงอะไรออกมาบางอย่างอะ่ะ มันทำให้เขาเปลี่ยนใจนะคะ ใจเขามันเปลี่ยน ความสัมพันธ์มันก็เลยแฮงเอาไว้ มีแต่การทะเลาะเบาะแว้งกัน คนคนนี้อาจจะแสดงความเป็นตัวเขาในอีกแบบหนึ่งที่คนของคุณไม่เคยเห็นก็ได้ จากที่เคยเป็นคนหน่อมแนมเป็นคนอ่อนหวาน เป็นคนแบบซื่อสัตย์ แต่ตอนนี้เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่แบบว่า ชวนทะเลาะนะคะ มีความ toxic มีความไม่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เออ มันมันหลุดออกมาหลายอย่าง มันเลยทำให้ความสนใจของเขาที่มีกับคนที่เขาไปเลือกเนี่ย มันลดน้อยลง หรือว่ามันแฮงเอาไว้ตรงนั้น มันไม่มีการไปต่อนะคะ แล้วก็มองดูว่าเขากำลัง ลังเลใจที่จะเลือกที่จะไปต่อ หรือว่าเลือกที่จะเนี่ย เลือกที่จะไปต่อ หรือว่าเลือกที่จะหยุดไว้แค่นี้ ดูแล้วความสัมพันธ์คือจริงๆแล้วมี potential นะ คือคนคนนี้คนที่เขาไปเลือกนะคือเขามองเขาคิดว่าคนคนนี้แหละใช่แล้วใน อดีตที่ผ่านมาเนาะ แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ย ตัวคนคนนี้เริ่มที่จะรู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้ที่มีด้วยนะ่ะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมาะกับเขาหรือเปล่า จะเป็นครอบครัวกันได้ไหมนะคะ ก็เลยมีเรื่องของการที่จะหยุดชะงักในเรื่องของการแต่งงานนี้ก็ได้เขาอาจจะเคยคุยกันว่าเขาจะแต่งงานมีลูกนะคะ ลงหลักปักฐานอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าสร้างครอบครัวด้วยกันอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือแบบชะงักเอาไว้ แล้วเขาก็ไปเปิด option เห็นไหมพลังงานของเขาคือไปเปิด option นะคะ ไปเลือกคุยกับคนอื่น แล้วก็ไปเลือกใคร คนในใจที่แอบอยู่ลับๆ คนที่อยู่ห่างไกล คนที่แตกต่างจากเขามากๆ คือเขาไปเลือกอีกคนอยู่ในใจไปให้คะแนนกับอีกคนหนึ่ง ก็เป็นคุณหรือเปล่านะ ถ้าคุณเป็นคนที่แตกต่างกับเขามากๆ แล้วเป็นคนที่แบบว่าอยู่ห่างไกลจากเขานะคะ เป็นคนที่ปฏิเสธเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วอะ นั่นแหละเขา เขาเลือกคนคนนี้นะคะอ่ะน่าจะเป็นคุณนะอ่ะก็สรุปกันไปว่าเป็นคุณแหละอ่ะคราวนี้นะคะ มาดูกันว่า แล้วความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยจะมีแนวโน้มยังไงได้บ้าง เขาจะมีการ take action อะไรไหมกับคุณหรือว่า take action อะไรในความสัมพันธ์ในแล้วในเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นคะจะมีการหันหลังเนาะ move on นะคะ ตัวเขาเนี่ยจะมีการหันหลัง move on อาจจะ move on ออกมาจากสถานการณ์ก่อนนะคะ หรือว่าไปอยู่คนเดียวเงียบๆ แล้วก็ไปฟังเสียงหัวใจตัวเองว่าต้องการอะไรจริงๆ ไปฟังความรู้สึกความต้องการของตัวเองนะคะ ดีไซน์ลึกๆในใจของเขาว่าเขาเคยอยากได้อะไร เขาเคยอยากทำอะไร อืม อาจจะมีการ communicate หรือว่าไปเปิดดูข้อความเก่าๆนะ ที่เขาเคยคุยกับคนที่เขาแบบ หนึ่ง เขากำลังเหมือนกับ อ่ะ อ่ะ โอเค เอ่อ น่าจะเป็นคนที่เขาเก็บไว้ในใจเลือกในใจนั่นแหละ ตอนนี้ดูหมกมุ่น ดูเหมือนเริ่มนึกถึงคำพูด ถ้าคุณเคยพูด เคยบอกอะไรกับเขา เขากำลังคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้น กำลังเอาเก็บมาคิด แล้วก็เดินหนีจากจากสถานการณ์เก่าๆ หรือว่าความรู้สึกเก่าๆ ที่เขาเคยมี ความรู้สึกที่เขาคิดว่ามันเป็นไฟโชติช่วงชัชวาลในความรู้สึกความรักเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ก็ได้นะ ดูเหมือนเขาจะหันหลังแล้วก็เดินไปมองที่พระอาทิตย์ เหมือนเขาจะรู้แล้วว่าอะไรที่เปล่งแสงประกายได้ตลอดไป อะไรที่ดูแล้วมัน stable อะไรที่เป็นความหวังในอนาคตข้างหน้ามากกว่า อืม ก็ถามว่าเขาจะ take action ยังไง คนคนนี้ถ้าไม่พูดถึงคุณนะ เขาจะเหมือนทิ้งอะไรไว้ข้างหลัง แล้วเลือกในสิ่งที่เขาเคยอยากได้ สิ่งที่เขาที่ใจเขาเคยบอกว่าเขาต้องการสิ่งนี้ แล้วก็สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออนี่แหละมันคือความหวังคืออนาคตที่เขาอยากจะมี แล้วก็เป็นสิ่งที่ healing เยียวยาจิตใจเขานะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าตัวเขาเนี่ยจะเดินหน้ามาหาคุณไหม หรือว่าเดินหน้าในความสัมพันธ์กับคุณไหม โอ้แน่นอน คนคนนี้คุณคือ wish fullfillment ของเขาเลย คุณคือคนที่เขาต้องการเหมือนเขาเห็นความชัดเจนในใจ แล้วเขาก็พยายามที่จะ manifest คุณกลับเข้ามา ดึงคุณกลับเข้ามา แต่ณตอนนี้เหมือนเขายังทำแบบนั้นแบบโจ่งแจ้งขนาดนั้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะติดอยู่กับความสัมพันธ์นี้ สิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการคิดการ manifest นะคะ แต่จะไม่ใช่การ take action ที่แบบว่าขับรถมาถึงหน้าบ้าน เดินไปบอกเลิกคนของเขาอะไรเงี้ย เหมือนเขาจะรอให้ความสัมพันธ์มันค่อยๆจบลงกับคนอีกคนนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ไปทำร้ายอีกคนนึง ให้คนคนนั้นเดินหันหลังไปจากเขาเองหรือเปล่านะคะ แต่กับคุณเนี่ยเขาก็ยังอยากจะดึงเอาไว้ ยังไม่อยากให้คุณไปไหน ยังรอคอยรอวันที่แบบจะได้มานั่งหันหน้าคุยกัน อืม ถ้าถามว่าเขาจะ take action อะไรกับคุณไหม ยังนะคะ เขาจะยังนิ่งๆอยู่ แต่เขาจะยังเฝ้ารอคอย แล้วก็เฝ้ามอง Queen of Pentacles ของเขา เขาก็มองว่าคุณนิ่งนะ แต่เขาก็มองว่าคุณเป็นคู่ที่แบบว่า มีเหตุมีผลเหมือนกัน คุณเป็นผู้ใหญ่ คุณดูมีเหตุมีผลนะคะ คุณเป็น Queen of Swords ดูขี้งอนหน่อย แต่ว่าเขาก็มองว่าคุณเป็นคนฉลาด ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร คุณก็ตอบกลับได้แบบชัดเจน จนคนคนนี้ตื่นรู้นั่นแหละ มีหลายคำพูดหรือว่ามีหลาย ๆ เรื่องที่คุยกัน แล้วคุณพูดตรงๆอ่ะ แล้วมันทำให้คนคนนี้เห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้น ปลุกให้เขาได้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งคนของเขาเนี่ย อาจจะ สับขาหลอกเขาในบางเรื่องเนาะ เออ ทุกคนอะเวลาที่มีความสัมพันธ์กันใช่ไหม ในแรกๆทุกคนก็จะแบบแสดงความ ความดีความงาม ความสวยความหล่อออกมา แต่พอนานเข้านะคะ ทุกคนก็จะเริ่มเป็นตัวของตัวเอง แต่กระต่ายมองว่าตัวคุณอะเป็นตัวของตัวเองมาแต่ไหนแต่ไร คุณเป็น Queen of Swords คุณก็เป็น Queen of Swords คือคุณชัดเจนกับเขาอะ เออ คุณชัดเจนว่าคุณเป็นใคร ในตอนแรกๆเขาอาจจะรับคุณไม่ได้ เพราะด้วยความที่เขาก็เป็น King of Swords เขาก็คิดพิจารณาด้วยเหตุและผล เขาก็มองว่าคุณไม่น่าจะเป็นไปได้ แล้วก็มองว่าคุณกับเขาเนี่ยมีข้อแตกต่าง มากๆ คงเข้ากันไม่ได้หรอกนะคะ แต่วันแล้ววันเล่าผ่านแล้วผ่านเล่าผ่านไปเนี่ย ตัวเขาเองก็เพิ่งจะมาตระหนักได้ แล้วก็ด้วยความที่คนของเขาเนี่ยแสดงออกอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเห็นชัดเจนมากขึ้นว่า เออ จริงๆแล้วคนเราเปลี่ยนแปลงได้เนาะ เออ ก็คนคนนั้นเปลี่ยนไป แต่ในขณะที่คุณไม่มีการเปลี่ยนแปลง คุณเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น แต่อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่เขาชอบนะคะ แต่พอวันผ่านไปเนี่ย สิ่งที่เขาไม่ชอบกลับกลายเป็นสิ่งที่เป็นความจริง แล้วมันทำให้เขาไม่รู้สึกว่าไม่ต้องคิดอะไรมันซับซ้อนอะเออ อันนี้คือสิ่งที่ถามว่าเขา take action ไหมกับคุณก็ยังไม่มีการ take action แต่เป็นการเฝ้ารอเวลา เฝ้ารอโอกาส เฝ้ารอเมื่อถึงวันนั้นที่จะมาถึงอะ เขาคิดว่าเมื่อถึงเวลามันก็คงใช่ระหว่างคุณกับเขานะคะ แต่ว่าเขายังดึงคุณเขาดึงคุณเอาไว้ ถ้าถามว่า take action ยังไงก็ take action ด้วยการ manifest นะ นั่งดึงคุณเอาไว้ใน ในลักษณะที่แบบเป็น telepathic เขาก็คาดหวังว่าคุณจะรับรู้ได้ว่าตัวเขานะคะ คิดยังไงกับคุณ อืม แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคือที่เขาไม่กล้าทำอ่ะ เพราะเขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธ เขาไม่กล้าที่จะแบบเดินหน้าหรือว่าทำงานในความสัมพันธ์หรือว่า take action ใดๆ เพราะหนึ่งเขาก็ยังแบบทิ้งคนนี้ไม่ได้ คนนี้ยังทิ้งเขาไม่ได้ ยังไปจากกันไม่ได้ เพราะยังมีการประคับประคองเนาะ ไม่อยากให้มีเหตุการณ์ที่มันรุนแรงหรือว่ามีความบาดหมางใจ เขาเองก็ไม่อยากจะทำร้ายคนที่เขาไปเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงค่อยๆปลดปล่อยกันไป เมื่อถึงเวลาก็คงจะกลับมา เจอหน้าหรือเผชิญกันเองนะ อืม คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ด้วยไพ่ใต้สำรับก็เป็น The Emperor ก็มองดูว่าคนคนนี้เนี่ยเลือกที่จะทำในสิ่งที่มันแบบ เออ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะคะ ประมาณนั้นอ่ะมาดูกันว่าเขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้นะคะ เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้นะคะ คลิปส่องก็ส่องได้ประมาณนี้แหละ มันไม่ได้เยอะมากนะ เออ เขาอยากบอกอยากพูดอะไรกับคุณ ในวันนี้ค่ะ I bury myself in work to forget you เขาก็พยายามลืมคุณนะ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าคุณจะกลับมาจริงหรือเปล่า แต่ก็ยิ่งลืมก็ยิ่งจำนะ เออ ไปทำงานนะคะ ไปทำงานเยอะๆ ตอนนี้เขาปลดปล่อยไปแล้ว พยายามปลดปล่อยสถานการณ์ให้มันแบบเป็นอิสระกันไปนะคะ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง I feel you leaving me behind แต่พอเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาจะปล่อยคุณ เขาก็รู้สึกว่าคุณก็จะทิ้งเขาเหมือนกันนะ เออ เริ่มเกิดความกลัวนะคะ So many things remind me of you อย่างที่บอก ยิ่งอยากลืมก็ยิ่งจำ อืม I left you before you could leave me เขาพยายามที่จะทิ้งคุณก่อนก่อนที่คุณจะทิ้งเขานะคะ I hide who I really am from you เขาปิดบังตัวตนของตัวเองจากคุณจริงๆนะ หรือปิดบังความรู้สึกที่มีให้กับคุณ เพราะดูไพ่มาแต่ละใบเนี่ย ลืมไม่ได้ลืมไม่ลงนะคะและรู้สึกมากรู้สึกเยอะ เกิดความกลัวด้วย แต่ใจน่ะเลือกแล้ว แต่ว่าไม่เปิดเผยไม่กล้าบอกนะคะ เขาปิดบังตัวตนที่แท้จริง หรือปิดบังความรู้สึกที่แท้จริง ทั้งที่จริงๆแล้วเห็นไหม เขาอะ wish เนี่ยเขาปรารถนามากๆ มาพร้อมกับไพ่ใบนี้เลย The Magician We will be again together We will be together again เขา wish มันคือความคาดหวังคือขอพรอะใจลึกๆก็ขอพร แต่การกระทำสวนทางกันคือไม่ไม่สนไม่แคร์นะคะทำเป็นแบบไม่สนใจคุณแต่จริงๆแล้วเลือกคุณไว้แล้วในใจอะเออ เนี่ยคนคนนี้เป็นแบบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละ ให้เขาไปเผชิญในสิ่งที่เขาสร้างเอาไว้ แล้วก็ให้เขาได้หาวิธีการที่จะหลุดออกมาเอง หรือจัดการด้วยตัวเองนะคะ เพราะดูแล้วใจลึกๆอ่ะอยากให้คุณกลับไป แต่ก็ไม่อยากทำอะไร เพราะตัวเองทำอะไรได้ไม่มากนะคะ คุณก็ไม่ต้องทำอะไรนะ คุณก็เดินหน้าใช้ชีวิตของคุณไป manifest คนที่ชัดเจนกับคุณได้นะคะ เลือกในสิ่งที่ชัดเจนอยู่ในจุดที่มั่นคงอยู่ในจุดที่สว่าง ในส่วนตัวนี้ก็จะช่วยผลักดันให้คุณอะได้เจออะไรดีๆเนาะอาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้ อาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นคนนี้เป็นคนของคุณ เดี๋ยวก็คงมีพลังงานที่ไปช่วยกระตุ้นให้เขาอะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือการกระทำอะไรบางอย่างนั่นแหละนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามานะ บ๊ายบายค่ะ